และนี่ก็คือ 3 เหตุผลนะครับของคนที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วประสบความสำเร็จครับผมหลายคนนะครับอยากจะเริ่มต้นขายของออนไลน์ แต่ไม่มีไอเดียไม่รู้จะขายอะไรดี หรือมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยมีข้อจำกัดเช่น อายุมากแล้วนะครับผมอยากหารายได้เสริมหรือใกล้วัยเกษียณนะครับโค้ชบีแนะนำเลยนะครับว่าคุณควรจะไปทริปจีนกับโค้ชบีเพราะการไปทริปจีนกับโค้ชบีนะครับผมคุณจะได้ไปเห็นไอเดียครับว่าที่ประเทศจีนเขาค้าขายอะไรกัน คุณสามารถหยิบจับอะไรมาเป็นโอกาสในการต่อยอดธุรกิจของคุณเองได้ หลายคนไปทริปจีนกับโค้ชบีมาแล้วนะครับตอนก่อนไปนะเนี่ยยังบ่นกับโค้ชบีอยู่เลยนะครับว่าไม่รู้จะขายอะไรดี แต่พอไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วกลับมาได้ทั้งไอเดียและได้ทั้งสินค้าในการต่อยอดทำธุรกิจได้จริง นอกจากนี้นะครับใครที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วนะครับโค้ชบีไม่ได้พาคุณไปซื้อของไปหาไอเดียแต่เพียงอย่างเดียว กลับมาแล้วนะครับโค้ชบียังจะสอนคุณนะครับทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงแอด Facebook นะครับหรือการสอนคุณขายของบน TikTok ครับและที่สำคัญนะครับถ้าเป็นการทำการตลาดบน TikTok เนี่ยโค้ชบีมีสอนคุณนะครับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำวันเดียวจบทำไปเลย ถ้าไม่เป็นโค้ชบีไม่ให้คุณกลับบ้านแถมให้กับคนที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับนี่คือเหตุผลเลยครับว่าทำไมคนที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีกลับมาแล้วนั้นเนี่ยสามารถมีความรู้ต่อยอดทำธุรกิจได้จริง คุณรู้ไหมครับว่าคนที่ไปทริปจีนกับโค้ชบีนั้นเนี่ยมีตั้งแต่เริ่มต้นตั้งไข่ทำธุรกิจใหม่ๆ จนกระทั่งคนที่เป็นนักธุรกิจอยู่แล้วแล้วประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับแล้วก็สามารถต่อยอดทำธุรกิจนะครับเริ่มตั้งแต่รายได้หลักร้อยล้าน 200 ล้าน หรือหลายร้อยล้านต่อปีก็ไปกับโค้ชบีมาแล้วทั้งนั้นครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าคุณจะเป็นตัวเล็กตัวน้อย ผู้เริ่มต้นใหม่ หรือผู้สูงอายุครับคุณสามารถเริ่มต้นได้ถ้าเกิดใจคุณต้องการแบบนั้นจริงๆโค้ชบีรู้ดีครับว่าคนที่ไปทริปจีนแบบนี้นะครับกลับมาส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอเลยคืออะไรรู้ไหมครับมีของกองเต็มบ้านครับแต่เอาไปขายต่อไม่ได้ เอาไปขายต่อไม่เป็นครับผมสุดท้ายก็เลิกทำแล้วก็เจ๊งไปในที่สุดครับแต่การไปทริปจีนกับโค้ชบีมันดีตรงที่ว่าโค้ชบีนั้นเนี่ยสอนคุณต่อครับไม่ใช่สอนคุณแค่ฝั่งซื้ออย่างเดียวโค้ชบียังสอนคุณทำการตลาดสอนคุณขายด้วย เพราะฉะนั้นปัญหานี้จะหมดไปถ้าคุณไปทริปจีนกับโค้ชบีครับและนี่ก็คือสาเหตุหลักเลยนะครับว่าทริปจีนของโค้ชบีนั้นเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นอย่างไร รวมถึงนะครับในทริปจีนของโค้ชบีนั้นเนี่ยโค้ชบียังจะสอนหรือให้ความรู้คุณสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อย เริ่มต้นน้อยๆทำยังไง คนหลายคนชอบเข้าใจผิดครับว่าการไปจีนต้องใช้เงินเยอะๆติดเงินไปเยอะๆพกเงินไปเยอะๆเพื่อที่จะไปซื้อของความเข้าใจแบบนี้ผิดสุดๆเลยนะครับผมเพราะโค้ชบีไม่ได้สอนคุณแบบนั้นเลยครับคุณสามารถไปโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องซื้อของเลยก็ได้ครับแต่โค้ชบีจะสอนครับว่าคุณสามารถเอาคลิปเอาคอนเทนต์ของคนจีนนั้นเนี่ยมาทำคอนเทนต์ต่อยอดธุรกิจคุณได้ยังไง เมื่อคุณกลับมาแล้ว เมื่อคุณมีออเดอร์แล้ว คุณค่อยสั่งตามตอนหลังเขาเรียกว่าหาตลาดก่อนหาสินค้าครับไม่ใช่ไปซื้อสินค้ามาก่อนโดยที่คุณไม่มีความรู้ แล้วคุณค่อยมาหาวิธีการขายทีหลัง แบบนี้ผิดสุดๆเลยครับผมซึ่งโค้ชบีจะไม่สอนแบบนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้ว่าคุณติดเรื่องคุณทุนน้อยนะครับคุณยิ่งควรไป ทริปจีนกับโค้ชบีเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะโค้ชบีไม่ได้สอนให้คุณลงทุนกับสินค้าก่อนเสียแต่ทีแรก และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณทำการตลาดเป็นหาวิธีขายไปแล้ว คุณก็แค่ทักแชทไปสั่งจากเขาครับ แค่ 5 วันเท่านั้นของจากจีนก็มาส่งตรงถึงหน้าบ้านคุณแล้ว เพราะการไปทริปจีนกับโค้ชบีมีบริการนำเข้าให้คุณเสร็จสรรพหมดครับ เคลียร์ภาษีให้หมด one stop service คุณนั่งเฉยๆ รอรับของอยู่บ้านได้เลย โดยที่คุณไม่ต้องไปติดต่ออะไรทั้งสิ้นอีกแล้วครับผม นี่แหละครับคือ 3 เหตุผลว่าทำไมคนไปทริปจีนกับโค้ชบีแล้วถึงประสบความสำเร็จ ถ้าคุณสนใจอยากจะไปทริปจีนกับโค้ชบีนะครับรีบทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับแอดมินโค้ชบีเพิ่มเติมได้เลยนะครับว่ารอบต่อไปโค้ชบีจะไปอีกทีเมื่อไหร่ แล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งครับที่จะเริ่มลืมตาอ้าปากได้จากการไปทริปจีนกับโค้ชบีครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์